สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Vecna เก๋จากซีรีส์ Stranger Things ที่ทุกคนต่างก็รอคอยตัวละครนี้มาอย่างยาวนาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้มี skill ที่สุดยอดมากเลยจริงๆ โดยสำหรับ perk แรกนะครับก็จะเป็นจิตรวมหมู่ โดย perk นี้เมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอเป็นครั้งแรก ก็จะมีโทเทมไฟเกิดขึ้นมาหนึ่งอัน โดยความสามารถของโทเทมไฟก็คือ แสดงออร่าความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟ โดยเครื่องยิ่งถูกไฮไลท์เป็นสีแดงเข้มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความคืบหน้ามากเท่านั้น และหากเครื่องปั่นไฟที่ต้องซ่อมเหลือเพียงแค่เครื่องเดียวแล้ว เครื่องปั่นไฟทุกเครื่องก็จะระเบิดและสูญเสียความคืบหน้าไปทันที 10%สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นย้อนเวลา โดย perk นี้หลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอ ให้เรากดปุ่มความสามารถหนึ่งเพื่อทำให้เครื่องปั่นไฟที่เราเล็งเอาไว้ในระยะ 20 เมตรระเบิดและสูญเสียความคืบหน้าไปทันที 20% perk ต่อมาก็จะเป็นโครงการลับ โดย perk นี้เมื่อมีผู้รอดชีวิตไปให้พรโทเทมหรือว่าถอนโทเทม ก็จะทำการกั้นเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องไว้เป็นเวลานาน 30 วินาที โดยระหว่างที่เครื่องปั่นไฟถูกกั้น ตัวละครของเราก็จะได้รับสถานะตรวจไม่พบเป็นเวลานาน 30 วินาที ในส่วนของ add-on นะครับ add-on แรกก็จะเป็นปลอกคอช็อตไฟฟ้า โดย add-on นี้เมื่อเราออกมาจากโหมดโลกกลับด้าน หน้าต่างคูบาที่อยู่ในระยะ 32 เมตร ก็จะโดนกั้นไว้เป็นเวลานาน 12 วินาที สำหรับ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นแมงมุมแม่ม่ายดำ โดย add-on นี้เมื่อเราเข้าไปในโลกกลับด้าน ขณะที่อยู่ในโหมดพิฆาตโลก ก็จะแสดงออร่าของผู้รอดชีวิตที่อยู่ห่างจากเรา 36 เมตร เป็นเวลานาน 3 วินาที เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go มา ดูซิว่า skill เป็นยังไง ปึ๊บ ปล่อยไปด้านหน้า โอเค มี skill control ด้วย เดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ก่อนแล้วกันเซอร์เขาน่าจะอยู่แถวนี้ ไม่น่าไปอยู่ไหนไกลนี่ไง อ๋อ การโจมตีเป็นการใช้หนวดเนี่ย เพลงเอาเรื่องอยู่นะ skill แอบช้านะ ทับก่อนหนึ่งที อ่ะ แล้วเราก็พังเลย มาไล่คนนี้ต่อ อ่ะ วิ่งสวนเลย <laughs> คนนี้นี่อะไรอะ เฮ้ย ตัวเราบังไม้ไปแล้วนะ แต่เพลงมันมาก แต่วงก็กว้างอยู่ โดนง่ายอยู่ แต่เดี๋ยวก็ nerf <laughs> ไปไหน นาฬิกา มาลองเข้าโลกกลับด้านดู อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เหมือนเห็นคนแถวนี้ บึ้ม หุยล้มเลยอ่ะ มานี่เลย ก็เป็นอย่างที่คาดไว้อยู่นะ เล่นกับโลกมิติ ตรงนี้เครื่องได้เยอะมาก โดดไปละ หน้าต่างตรงนี้นี่เทพยังไง ไงดัตติน ไปไหน เพ่งโคตรมัน <laughs> ติดกันแล้ว เอ้ย ยกหลบก่อนหนึ่งที ไปไหน คือด้านหน้านี่ก็เยอะมาก แต่ perk แอบดี เห็นเราลากเครื่องว่าเครื่องไหนได้เยอะ อุ้ม skill ฮาร์ดเมจง่ายอยู่ หรือเปล่า แต่มันก็ช้าอยู่ ไม่ได้โกงอะไรมาก ไปไหนไปไหน วนตรงนี้ ไปไงโดดอ้าวโดดจริงไง โอเค ให้ตรงนู้นระเบิดไปก่อน ด้านหน้ามีคนหนึ่งคน มานี่มา อ้าวดัสติน ไปไหน มีให้เล่นเหรอ อ่ะแล้วเราก็มุดดินโชว์เลย แอบโดนยากอยู่ ไม่ได้โดนง่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ย อย่างว่า skill มันช้ามากอะ กว่าเราจะขึ้นมาได้เซอร์เขาก็ฉีกแล้ว หน้าต่างอยู่ฝั่งนี้ มาดักไปก่อนเลย เฮ้ยเสียงใคร ตีทิ้งตีขว้างมากตอนนี้ เฮ้ยไม่โดน เดี๋ยวทิ้งก่อน ดีไหม ไม่ ไล่เลย วางดักดูดิ วิ่งฉีก อ้าวดัดตินเลย ถ้าเราเทมเราไปละ แล้วถ้าเกิดว่าอีกรอบนึงอะ
Your time draws near.
เอาเอ้ยเอ้ยค้าง งงเลยอยู่ดีค้าง
You only delay the inevitable.
โอ้พูดมากซะด้วยนะตัวนี้ แต่เรา มุดดักมาแบบนี้ ก็โดนยากจริง แต่ add-on ก็ ดีอยู่นะตัวนี้ เฮ้ยโดนไปก่อนหนึ่งที ท่านนะ จะวนรอบยาว หลอกมา แต่เพลงมันตัวเนี้ย <laughs> ชอบมากเลย อีกตัวหนึ่งก็ลีเจียนเพลงมัน มา มุดเอาเหมือนจะเคลื่อนที่เร็วกว่าหรือเปล่า มุดได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม ไม่มีเวลากำหนด เหมือนจะไม่มีเวลาเลย ไหลได้ยาวๆเลย ถือว่าเป็น skill เคลื่อนที่ที่ค่อนข้างดี แล้วเราก็โผล่มาทีเผลอแบบนี้ แล้วก็ไม่โดนใครเลย <laughs> ทำไปทำไม เฮ้ย เอา คนนี้ดิ จะไปเอาดัตติน <laughs> เอาคนใกล้ตายก่อนดีกว่าจะเห็นท่าโมริ ไปไหน โหวิ่งไปไกลเลย ไม่ได้เล่นเอาอะไรมากนะเนี่ยจะเห็นท่าโมริอย่าบล็อกกันดิ โมริหน่อยก็ไม่ได้ ตรงนี้ไม้ มีไม้ที่พับไว้อยู่ แต่รอบยาวๆสไลด์มาไหม นี่หลอกให้เขาไอ้นี่ไปก่อน มา ถึงเวลาโมริ มุมนี้สวยๆเลย
There is no escape for you.
ใครส่องไฟฉายใส่ ก็ตาม trailer เลย ไปไหนละ เมื่อกี้ยังอยู่เลย เลยไปไกลเลย โอ้วิ่งไปนู่น <laughs>
I have prepared.
ไม่ได้ ถ้าดักต้องดักไกลๆเลย
You cannot run.
อยู่ตรงนู้น ไปลงไปก่อนดัตติน <laughs> มาอีเลเว่น ลงไปก่อนทีนึงวิ่งฉีก ถึงเสาไหม เฮ้ยไม่ถึงหรอก ฝืน ฝืน มาดัสติน เฮ้ยมี dialogue พิเศษจริงด้วย จะแสดงว่าเอเลเว่นก็ต้องมีเหมือนกันฮะ พิซซ่าเฟสแบร์ <laughs> จานก็โอเคอยู่ เราเกิดตรงนี้ เพราะงั้นก็ ตัดเข้าร้านมาเลย นี่ไง เป็นเอ็ดดี้กับเอเลเว่น ขอกลับคำพูดนะที่เคยบอกว่าใช้ง่าย <laughs> โดนยากมาก แต่พอได้อยากจะโดนก็โดนนะ <laughs> ไปไหน วนต่อฮะ งั้นเราก็ ดักหน้ามา <laughs> เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่เนียน <laughs> หลอก เนนตีเปิดแผลไปก่อน ไปหมดละ <laughs> เอ้ย ไม่หมด <laughs> แต่ไม่ทัน <laughs> เกือบไปละ ก็นึกว่าไปละ จะเหลือคนหนึ่ง ไป ขึ้นเสาไปก่อน มีแค่เครื่องนี้ โอเค กด E เพื่อทำลายเครื่องได้ แต่เราดันเซตเป็น QE ไว้ ไปข้ามมา ไอหมอนี่ <laughs> วางกับดักหน้าต่างไว้ <laughs> คือความสามารถเนี้ย มันควรเป็นของแท็ปเปอร์นะ แต่ทำไมมาอยู่กับนายได้ล่ะดัสติน <laughs> มันควรจะเป็นความสามารถของแท็ปเปอร์นะ ไม่ใช่นาย น่าเสียดาย เดี๋ยวเก็บโทเค็นก่อน จะได้เข้าสู่มิติของเรา เอ้ย ไม่โดน หนวดสั้นไปหน่อย นี่ มา เข้ามิติเราละ ทีนี้ skill ของเราก็ทำคนเจ็บได้ ถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขได้อะจะเป็นตัวที่เก่งมากเลย แต่ถ้าเกิด ดึงเข้ามิติไปได้นี่ ก็เป็นตัวเดินตีธรรมดาง่อยๆตัวหนึ่งนะ ต้องพูดกันแบบนี้เลย แต่ก็เป็นตัวที่ไม่แย่นะ ใช้ได้อยู่ แต่ว่า skill เนี่ยหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดเซอร์เขารู้ตัวก็ วิ่งฉีกได้ดับชิวๆเลย skill มันไม่ได้เร็วมาก ไป ไหน คนนี้ เขาชอบวิ่งฉีกอย่างเดียวเลย เขาร้านพิซซ่า เดี๋ยวแกล้งทิ้งมาตรงนี้ก่อน นี่ไง ไม่ทันตั้งตัวเลยนะสิ ไม่เข้าอะ โดนไหม ไม่โดน <laughs> แต่ไม่ได้อะไรมาก เอามากั้นหน้าต่าง อันนี้ออกแนวติดเล่นไปเรื่อยอะ <laughs> ไม่เข้า แต่ด้านในนี้มีหน้าต่างไม่ทัน มา แล้วก็ขยันมุดหน่อย เอ้ย เราต้องดักทางเข้าไปได้ เนี่ย นี่ขนาด กะจะดักแล้วเนี่ย ยังไม่โดนเลย ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นมาเร็วกว่านี้ก็ เป็น skill ที่น่าใช้อยู่ แต่อย่างมากก็เอาไว้เคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B จะไปคาดหวังอะไรมากกว่านี้เลย
Your time draws near.
อยากดึงเขาไม่ติดได้ก็พอวัดเชิงกับเขาได้อยู่ แต่มันก็ตุนสีหน่อยอยู่ ต้องขยัน skill ให้โดน เครื่องเหลือ3เครื่องแล้วยังไม่มีคนตายเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเล่นดับ เอาจริงเอาจังอะ ระเบิดไปก่อนเครื่องนี้
A brave one.
นี่ ตีดับตักหน้า เนี่ยถ้าเกิดได้ใช้มันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยทำความเสียหายระยะไกล เอ้าติดดับบน ไม่ทัน อุ้มเลย จะไปกลัวไม้ ตรงนู้นสิได้ ไปทันไหมเนี่ย skill หวังพึ่งไม่ได้ <laughs> ถ้าใช้ดับกะเอาโดนนี่อย่าไปคาดหวังเลย ไป อ๋อ ตรงเสาไม่ทำงานด้วย <laughs> ก็ ถือว่าเป็นระบบกัน hard damage ซ้ำได้ดีอยู่ ถ้าเกิดตรงเสาห้ามใช้แบบเนี้ย ขยันถอนด้วยนะโทเทม ขยันถอนเครื่องก็กั้นไปก่อน เนี่ยเขา หักฉีกตกง่ายมากเลย skill เรา เพราะงั้น กลับมาซ้ำเพื่อดูห้ามโมลิน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า หลอกมา ติดที่ อ๋อเอ้ยใครเนี่ย เอ้ยมันทำไมมันตีวืด คนนี้ก็คนนี้ได้เหมือนกัน มาเอ็ดดี้
Never the hero, Eddie.
น่าจะมี dialogue แบบนี้กับทุกตัวของ Stranger Things เลย เหมือนของ Nemesis ที่ จะมีเนี่ยตะโกนสตาร์ แล้วก็เวสเกอร์กับคิด พังไม้มา ไป skill เคลื่อนที่เดียวของเรา เหมือนจะอยู่ในนี้ อยู่เยอะซะด้วย เนี่ยขนาดใช้กับ กะว่าโดนแน่ๆยังไม่โดนเลย แล้วก็เครื่องนี่มี <laughs> พังก่อน คนนี้นี่น่าจะตายละ เดี๋ยว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ skill หลบง่ายมาก <laughs> เฮ้ยนู่นจะไม่โดน ไม่โดนงอนเลย <laughs> มาดัสติน อ่ะรูนี้ก็ดีไอ้
This
ตัวเราลอยเลย
game, Dustin.
ทีนี้เหลือเครื่องเดียว และเครื่องอยู่เป็นแถว ก็โซนง่ายอยู่ เลเว่น จะ รื้อก่อนดีไหม อ้าว ตรงนี้ มา เปิดแผลดัสตินได้ <laughs> กว่าจะจบ ตัวไม่ได้เก่งเลย <laughs> แต่ perk โอเค ข้อเสียมันคือ skill ช้า แค่นั้นเลย